Bangkok Thailand วันนี้เราจะกินข้าวราดแกงนะคะ ปลาดุกผัด พริกขิง คาดว่านะ ไม่เคยทำ นะ ซื้อเขามา อร่อยที่สุดในสามโลก เดี๋ยวจะ เอาข้าวคลุกในหม้ออีก อาหารที่อร่อยแล้วก็คุณภาพดีอ่ะ มีขายเยอะแยะเลยเนาะ ว่าแต่เราจะเลือกกิน อะไร เอ้ย มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มันสวรรค์ชัดๆเลยนี่ กรุงเทพนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยนี่ เพื่อนๆมากินข้าวกับปาริดาเด้อ มากินง่ายอยู่ง่ายกับปาริดา กินอาหารจานเดียวนี่ ถือว่าเลี่ยงง่ายไหม เนาะ เลี่ยงง่ายเนาะ กินอาหารจานเดียวก็ ก็ได้ผ่านไปมื้อนึงพี่น้อง จริงๆอ่ะ ซื้อมา ถุงหนึ่งห้าสิบบาทเนาะ แบ่งกินไปแล้ว มันได้ปลาดุกเกินหนึ่งตัวนะเนี่ย เขาให้เยอะมากเลยเนี่ย ตลาดนัดตอนเย็นเนี่ย อืม อร่อยมากด้วย ปาริดาไม่เคยทำนะ อันนี้ไอ้ทอดๆเนี่ย ของทอดๆไม่ไม่แทบไม่ทำเลยแหละ เออ มามาพี่น้อง ปลาดุก เขาเอาไปทอดก่อนเนาะ เอาไปทอดแล้วก็มาผัด หอมมาก แล้วก็ออก ออกหวานๆเนาะ ออกหวานๆ แต่อร่อยอ่ะ ไม่เคยทำนะคะ เอ้า โอ้โหเว้ย กินยากไหมเนี่ย อันนี้มะม่วงนะคะ ต้องกินผลไม้ตามฤดูกาล เออ มันจะได้ ไม่แพงเกินไป อืม อร่อยที่สุดในสามโลก อาหารภาคกลาง อาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารใต้ palida ชอบหมดเลยนะ อืม แต่เชื่อไหม palida เป็นคนไม่เคยกินหมูกระทะ ลูกสาวขายหมูกระทะนะ แต่มันอยู่กันคนละที่ไง ก็เลยไม่ได้กิน แต่ก็โอนเงินเหมือนเหมือนกับไปซื้ออะเวลาเขาเปิด เปิดธุรกิจอะเนาะ ก็โอนไป โอนตังไปเหมือนว่าเป็นขวัญถุงอะ อืม ก็ ไม่คือไม่นึกอยากอะเป็นคนเฉยๆกับคำว่าหมูกระทะอะ ถ้ากินแล้วอาจจะติดใจ อยู่คนเดียวมันมันกินได้ไหมหมูกระทะ <laughs> เป็นคนกินอาหารที่แบบไม่ชอบนั่งแช่อะ อืม บางคนเขาก็ชอบนั่งคุยกันอะไรกันเนี้ย คือpalidaนี่คือไม่ไม่ไม่เลย ชอบกินกินกินแล้วก็ กลับ อาบน้ำอาบท่า เป็นคนที่ไม่ชอบเสียเวลากับการกินอาหาร คำว่าละเลียดนี่ไม่มี มีแต่สวบ <laughs> ใช้ไม่ได้นะ เป็นคนที่ชอบกินนะ แต่ไม่ชอบเสียเวลากับการ palidaเนี่ยจะไม่ได้กินปูเลยนะ เป็นคนที่อะไรต้อง แกะต้องแงะต้องแคะนี่คือจะไม่ได้กิน ตัดสินใจไปเลยว่าไม่กิน นะ ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ แต่ถ้าเป็นอะไรอะไรปูที่เป็นเนื้อปูแกะเป็นก้อนๆอย่างนั้นอ่ะ คือกินกิน แต่ถ้าเอามาแกะนี่ยากมากที่จะกิน นะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friends, for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye bye. Bye bye.